สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่รีวิวนะคะ วันนี้กิฟฟี่จะมารีวิววิธีถอนเงินนะคะ แอปไทยเดลี่นะคะ ตรงนี้สายฟรีนะคะ รายได้แล้วแต่ความขยันของเรานะคะ ตอนนี้กิ๊ฟฟี่สะสมครบ 100,000 เหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟฟี่จะไปแลกเงินนะคะ เข้าพร้อมเพย์นะคะ <coughs> จะมี PayPal ด้วยนะคะ PayPal กับพร้อมเพย์นะคะ พร้อมเพย์นี่ <coughs> ไม่ถึง1วันนะคะ <coughs> จะมี10 บาท 50 บาท 100 บาท 200 บาท 500 บาท 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้กิฟฟี่มี 100,000 เหรียญนะคะ <coughs> กิฟฟี่สามารถแลกได้แค่100 บาทนะคะ เดี๋ยวกิฟฟี่ผูกเบอร์พร้อมเพย์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟฟี่จะแลกเหรียญนะคะ 100,000 เหรียญนะคะ แลก100 บาทนะคะ ยืนยันการแลกนะคะ ยืนยันนะคะ การแลกรับรางวัลสำเร็จจะมาถึงภายใน 1-3 วัน โอเค เดี๋ยวไปดูประวัติการแลกนะคะ นี่ อันนี้กิฟฟี่แลกมาแล้ว 10 บาท 50 บาท 100 บาทนะคะ <coughs> กำลังตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดู นี่หักเหรียญไปแล้วนะคะ <coughs> ใครสนใจนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปของกิฟฟี่นะคะ แล้วก็ติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็ดูคลิปที่กิฟฟี่สอนวิธีทำงานนะคะ <coughs> นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้อ่านข่าวนะคะ หรือว่าดูวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีวงให้เรานะคะ เราก็เลื่อนลงไปนะคะ เลื่อนลงไปนะคะ เลื่อนให้วงกลมหมุนครบนะคะ <coughs> เลื่อนลงไปนะคะ <coughs> สมมติว่าสุดแล้วกดรับนะคะ โอ้ยได้65เหรียญน่ะ ได้เยอะ <coughs> ต่อไปไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติ <coughs> อันนี้ประวัติเหรียญของเรานะคะ เชิญเพื่อนนะคะ เชิญเพื่อนก็ได้เหรียญนะคะ นี่ประวัติ <coughs> แลกเงิน <coughs> ประวัติแลกเงินนะคะ อันนี้100กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเข้าแล้ว 1-3 วันนะคะ กิฟฟี่จะมาบอกนะคะ ถ้าถอนสำเร็จนะคะ เขาจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ การถอนของคุณมาถึงแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีที่คุณถอน100 บาทสำเร็จนะคะ <coughs> นี่ ชำระเงินสำเร็จนะคะ <coughs> เข้าแล้วนะคะ ไม่ถึง10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูในพร้อมเพย์ของเรานะคะ <coughs> สายฟรีนะคะ <coughs> ใครสนใจนะคะ สมัคร คลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะ นี่100 บาทเข้าแล้วนะคะ สะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ใครสนใจนะคะ งานฟรีนะคะ ให้คลิก ตรง ใต้คลิปของกิฟฟี่นะคะ แล้วก็กดติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็ดูวิธีทำใน ช่องของกิฟฟี่ได้นะคะ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิฟฟี่รีวิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ